สองบ่าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผม อากาศเย็นๆสองมาพี่น้องลงน้ำครับผมมื้อนี้ พามาหาใส่ตุ่มครับตุ่มกุ้งตุ่มปลาซิวครับผม
แม่นครับใส่กระปูน้ำเนาะ
เนียนครับผม
ใส่บักหอยครับผมได้อันไหนเอาอันนั้นครับผม
เนียนพี่ไก่ว่าต้นมะเก็บกระปูนี่แบบหลายครับอยู่นี่
ครับส่วนนี้สองบ่าวกับปรับเปลี่ยนคอนเทนต์มาใส่ตุ่มใส่ ม่องครับผม
เนียนครับผม
นี่
สมาธิใส่เหยื่อเพิ่นเป็นโครงไก่เด้อครับผม
แม่นครับที่ทดลองมึงเนาะ
เนียนครับ
หนองน้ำบานครับผม
สองบ่าวเคยใส่อยู่บุญทริกนี่สองบ่าวก็ใส่ยากระเว้นเนาะ
ครับ
เลยลองมาใส่เบิ่งครับผม
ไข่บักหอยเต็มเลยครับผม
หลายแห้งบ่หอยนี่ นี่สองบ่าวใส่จังซี่ครับ
ไป คุณเอาไปซ่อนไว้ขอบขอบมันมา จำไว้ในเด้อว่าจะ อัน ขอแรงสองบาทสิไม่ยามให้เบิ่งครับผม บรรยากาศครับผม
ขอดทั้งใส่เพิ่นอีกขอดแล้วครับผมเพิ่นจึงดึงง่ายครับ
เปิดเพลงสบายใจเลยครับส่วนนี้เพิ่นเฮ็ดข้าวหน้าปังครับผม
อันนี้น้ำเพิ่นยังไหลอยู่ครับผมเพิ่นยังไม่ทันเฮ็ด
แม่นครับ วันนี้สองเบาใช้ทั้งหมดสิบห้าหลังเด้อครับ
แม่นครับผม
เราหาหยัง โปะหลังไว้น้ำเด้อ ลืมข้าวตัวละครับเดี๋ยวค่อยสิเอาโปะที่หลัง
กุ้งก็หลายหลายด้วยนะ
แม่นครับ
อืม จักหน่อย คำคำแรงๆจักหน่อยจังสิมายามครับผม
แม่นครับ
มีพายพี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับ
นี่ครับ
คือไหล ย่างไปกระเหยียบไปนั่นจะบอกหอย
เขาว่ากระปูร้ายแท้
บ่ฟัง
<laughs>
โค้งไก่ในแห้งมากกับปูนี่ ใหม่สักหน่อยครับ อากาศก็เย็นน้ำก็เย็นครับ
ให้ลูกหลานหมาในเด้อพ่อใหญ่เอ้ย
หากินเทื่อแรก
น้ำบาดเนาะ
แม่นครับ
ทุกเทื่อสิใส่น้ำพุน้ำผาครับผม
จำไม่ได้เด้อเบาเลย
จำได้อยู่
เดี๋ยวเห็นหลังเขาอยู่เลยเนาะ
แม่นครับ มาใส่แล้ว หาลังแล้วครับผม
หาแล้วบ่
ครับผม เดี๋ยวย้ำแรงสองบาทกับสิไม่ยามให้เบิ่งเนาะ
แม่นครับผมกติบ่คำแห้งครับผม
ครับผม มีเพลงให้ฟังพร้อมครับผม
หมอนี้น้ำเลิกครับเนี่ยปลาอยู่ดี ก็มีเหอะแน่นี่ครับ
แม่นครับ แต่ปลาซิวไว้หลายเด้อเป็นอย่างนี้
สองมายาแล้วสมาก็ดีใส่ไว้มือใส่มายามกุ้งอยู่ครับ
แม่นครับ ยามก็สิช่วงแรงๆเนาะ
แมน
จัก หาหกชั่วโมงครับผม เพลงคือเสาเนาะ <laughs>
เพลงสมัยแต่
แต่ไหนแต่พ่อแต่แม่
แมน ข่อยว่าท่านเกิดดอก
ใส่ไปในเหอะปลาผือครับผม
นี่ครับ
เพื่อได้ปลาบูครับ
คอปะบูจริงๆนะครับ
ตอนนี้ทางบนกับไปยากครับผม เป็นกำลังใจให้ทหารไทยทุกคนเด้อครับแล้วก็พี่น้องทั้ง
นี่ครับผม
แถวชายแดนครับผม
บัวบัวขาวเปล่า
เอาบ่าวพุ่มดกไปน้ำอยู่บ่าวต้นอยากได้ก็เอาด้วยล่ะ เอาไปปลูกในกระถางเฮาแม่บ่าว
นี่ก็หอยไส้พอ
แม่นเอาอยู่บ่
บ่ มันบ่ได้กลับง่าย ไปบ้านเขาอีก
ยอดนั่นด้วยล่ะ <laughs> เศร้าๆบ่คือบ่คือ
ให้ตุ่มน้ำน้ำ เขาทางได้หรือเปล่า
เอาเอาบัวขาวไหมผู้บ่าวพุ่มน้ำเนี่ย จะไปปลูกกระถางไว้อยู่บ้านครับผม
เจ้าบ่ได้ขึ้นไปตอนนี้นี่
บ่ข่อยดกมาอยู่เครือนึง มันเป็นเหงาไงเด้ น่ะเอามาเออใส่กระสอบ เดี๋ยววันนี้ล่ะบ่าวพุ่มสิมาย่างเอา
อุ้ย พวกนี้ด้วยเหรอ
ไว้ แม่น
อย่าลืมเอาเด้
ใส่แล้วล่ะครับผมเดี๋ยวย่ำแรงจะมาพอกันกับสองบ่าวเนาะครับ แต่สมบัติสิมายามให้เบิ่งว่าสิมัน บ่มันครับผม
เบิ่งมาหอยไปก้อยนะ
แม่นครับ
ตกแรง
ได้เวลายามแล้วครับผม
ตกแรงมากกับว่ายามมากินข้าวแรงครับผม อุ้ยกระปูอุ้ยปลาเข่งก็มี
โอ้หลายตัวอยู่เด้
นายุน
เอาไปละแว่ครับกระปู
แมนครับผม นี่ล่ะ
ในปูหน้าครับผม
ปลากับพ่อได้มกอยู่ครับนี่
แมน
หลายๆหลังตึมกันไปเนาะ
ตัวนี้สิเป็น ปลากัดปลามัดครับผมแล้วก็กุ้ง
แมน
โอ้กุ้งยังมีด้วยป่ะนี่
ใส่เอามีอยู่ตอนนี้
นั่น เขาต้อง ใส่
เนาะ
ห้ำเนาะตัวนี้
แมนตัวนี้ต้องมากดิใส่ไว้ยังเขาแรงด้วยครับนี่
ตัวนี้ กลางไว้ครับมื้อเสาร์สิมายามอีกที่หนึ่งครับ
แมนครับ
ไป
เก็บมา
ยาวๆกับสองบาวเลยครับผม
อ่ามีหอยแมงตับเต่าบ้าน อุ้ยกระปู
อุ้ยกระปู
แมงตับเต่าก็ได้บักหลายนึงเบ้า
แม่นบ่
ทั้งแมงตับเต่าทั้งกระปูครับผม แมงตับเต่าเนี่ยเอาไปขัวเนาะ
แม่นครับ หลายบ่ <laughs> สองสามตัว
อืม ในหม่องละสองละสามนี่สิบหาลังนี่ก็ได้หลายได้เปล่า
แม่นครับ อ่ะ
เดี๋ยวใส่ใบไม้ก่อน
กระปูนี่เอาไปละแว่ครับผมไป
แม่น
ซุปแป้งทอดครับผม
เฮ็ดได้หลายอย่างครับผมเมนูกระปู
เห็นเช้านี่โอ้เต็ม แซ่บ้านี่กระปู
เมื่อวานแล้วยังมันขึ้นอีกเขาดี
แม่นครับกระปูก็สิหลายครับ
มันจะมีอย่างวะ
กระปู
กระปูอีกแล้ว
แต่ว่าปลาก็มีเนาะ
อืมปลาก็มีอยู่ พอได้มกอยู่ดอกกูนี่ นี่แหละครับ กระปูหน้าครับผม ไม่ต้องไปจับยังมันขึ้นเลยเนาะ
แม่นครับ ปูน่าเอาไปก่อยครับผม
เราไปเฮ็ดนี่ซ้ำนี่ไปดองแล้วนี่
อืมเอาไปดอง มื้อนี้ทดลองใส่ปลาซิวครับผมมื้อหน้าสิ
แม่นครับ
ลองทดลองใส่กุ้งแล้วมาเนาะ
แม่นจะหัวอาหารกุ้งเนาะ
ก็ ก็ได้อยู่เด้
ก็ได้อยู่ กุ้งกับเขาอยู่เนาะ
แม่นครับ
เขาบ่หลายครับผมต้องรอหลุมเขาแรง
นะรุ่นเบิ่งครับผม สวดบ่
โอ้ยสวดอยู่กับปูโอ้ย
กระปูหลายครับ
อุ้ยปลากระไหลได้เบ้านี่ นี่
แม่นครับผม
กระปูกระไหลปลากระไหลอยู่ครับผม พูด
ปลาหมัดครับผม
นี่เดมกไปได้เบ้านั่น ดีนะนี่ละตัวที่เห็นนี่ขาดนี่
แม่นครับค่อยๆให้เล่นไป กระปู แบบมีหลายเนาะทางบ้าน
มีปูนาธรรมชาติครับนี่
ทางอุบลก็จะเป็นกระปูหินครับผม
ปูหิน
ไปกันเลย
เอาไปไป ยามไหนที่หลังนะครับนี่
มื้อนี้ แค่ประมาณ สองชั่วโมงกว่าๆครับผม
นี่ครับผม สองบ่าวกับมายามนะครับ
ยามกันต่อครับผม กลางน้ำคือสิหลายอยู่นะบ้านเนาะ
แม่น
นี่นี่บักหอยนี่เบ้าเอาเนี่ย
เดี๋ยวไปใส่ถังไปน้ำเนี่ย
เราเก็บพอเก็บบ่ได้
ดูดิ ว่าเดี๋ยวก่อยนี่เปล่า
แมน
กระปูกระไหลปลากระไหลดิ
งานสองเบา มีหนองหลายครับผม
นี่ครับ กระปูแล้วนี่เห็นแล้วนี่นี่ พูด ทั้งกระปูทั้งปลาคือเก่าเบ้านี่
โอ้ได้หมกใหญ่อยู่ได้เบาปาด
ปลาเดี๋ยวบกไงอยู่นี่ เตา
อืมได้ปลากายนึงครับผม
เดี๋ยวหาหลังนะครับยามานี่ หลังที่หา
ทั้งหมดสิบห้าหลังเนาะ
แมนเหลืออีกสิบหลังครับผม
หลุนไปยาวๆครับผม
เราไปสาวผ้ามาหลุนกุ้ง เห็นน้องใส่ถุงน้ำอ้อมคุณเลย
กระปูเนี่ยไปดองใส่ตำหุงเนาะมันแสบหลาย
แมนใส่กำลังดองพอดีเลยนี่ เดี๋ยวนี้แหละใส่เพิ่นกำลังเอาไปดอง กระปูอีกแล้ว
นี่เนาะ ก็บ่หลายปานใดครับผมกลางน้ำ
นี่ เนี่ยปลาก็มีเนี่ย ปลาหมัด
ปลามัดหลายเนาะ
แมน คุณ
ปลามัดปลากัดครับผม
ยามตุ่มไม่น้ำกันได้ยินเสียงหึ่มๆอยู่เหมือนครับ มันจะออกคนได้
อันนี้เจ้าหลังหรอวะนี่
ในหกแล้ว เอาอีกเก้า
อย่าลืมคุ้ม เศษหญ้าเศษหยังไว้เด้อ เหลืออีกเก้าหลังครับผม
ที่บ้านช่วงน้ำเลิกครับช่วงนี้ เนี่ยหมอหอยน้ำเลยนะ ถ้าเด็กพักคอไปอย่าง
มีบ้างบอกไหม
ไหน
ขอหยิบบ่ได้ สวดบ่ โอ้
โอ้
<laughs> ได้ตัวเดียว
นี่กับปูตัวเดียวครับน้ำเลิก
โอ้เขาหูแล้วเพิ่นมากินน้ำฟังเนาะ
แม่น น้องพูดได้ผูกแน่นี่
เราพูดเนี่ย
แต่คือว่าผูกทบมวย หมอจะได้ว่าอันนี้เจ้าไส้
อืม
โอ้อันนี้หลังเบาหุ้มไส้ตัวนี้
<laughs> บ่มา
ได้ตัวเดียว เดี๋ยวถ่ายเบิ่งข่อยไส้บัน
เดี๋ยวเจ้าใส่ในหือเนาะ ใส่กลางเดิน
เจ้าไส้หลังเดียวเลยเนาะ
แม่น
หอยตัวไง
มา ยำแรงบ่หอยหลายคักแท้ว่าพุ่มว่า
หลายแล้วเพิ่นอุ้ยนั่นอุ้ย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  น้ำขึ้นเลิกเถี่ย
อืมแต่ก็
นี่บอกน้ำเลิกนี่ โอ้
มันต้องกวนให้ยากครับผม
เนียนครับ
ใส่เอาเลย
ใส่ตุ่มมาเลย ปลาซิวบ่เห็นเนาะ
อืมครับ
เห็นแต่ปลาหมัดครับผม ปลาเข็งหน่อย
มาต่ออีกหลังนี่ครับผม
น้ำเรื่องนี้คือมันเนาะเบาเลย
คือบ่
โอ้
โอ้แถวนี่บ่ค่อยพอครับผม
ไปซะ
เอาไว้ก่อนเนาะ
แม่น เรื่องเรื่องนั้นมันเรื่องบ่นี่นะเพิ่นอยู่น้ำฟังบ่
แม่น ง่ายบ่
เดี๋ยวกุ้งเพิ่นมักน้ำเรื่องนั้นกุ้ง เดี๋ยวมันอื่นหารุ่นกุ้งก่อน
ใส่อ้อมปลาผือครับผม
มันจะคือบ่
อืมปู
ปูปูเดี๋ยวสามสี่ตัวอยู่
อ่ะก็ยังได้อยู่ครับผม พอได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ
อืมนึกว่าเพิ่นเอ้ยยังก็เว้นบ่เพิ่นฮ้อน มันบ่ขึ้นเนาะ
แม่น แม่น ก็แค่สองชั่วโมงครับผม
เห็นบ่ยามคะแรงที่ข่อยมาไต่กับปูปีกายอะ ได้เป็นถังเป็นถังเลย
เราต้องใส่ห้ำเนาะให้เสียวกุ้ง
แม่นแล้วก็หัวอาหารป่า
แม่นครับ หมูกับปูหลายเด้ตัวนี้
โอ้ หลายอยู่พุ่น เกือบสิบอยู่นี่ ใส่กำลังดองพอดีเลยครับนี่
แม่นครับ
นี่แม่นเบิดเลยใส่ดอง ประมาณก็ได้หมกใหญ่หนึงดอก
ใส่เข้มๆเอา
เข้มๆเอา
นี่เหลือซ้ำนี่บ่
เดี๋ยว
อ้อมๆนี่บ่
พูดพูดออกมาหาพูด
อ่าเพิ่งว่า
นี่มีกระปูอยู่นี่นี่ ปู
งู
ปลาก็ได้อยู่ หกตัว พอเดี๋ยวตีมันไปครับ
แม่นครับ
นี่ก็ไม่อยากออกเนาะ
ทางบนมันสิเป็นคลองเป็นลำธารครับผมแล้วพื้นที่แคบ
เมียน
ก็เลยได้หลายเนาะ อันนี้เป็นพื้นที่หนองใหญ่ครับผม
เมียนครับ ถ้าจะไปใส่หมองใดแหละเนาะ
ป่าสิกระจายไปทั่วที่ทั่วแดนครับผม ปลาค่อใหญ่
ใส่ แม่นอยู่บ่ แมงดา
ฮะ
แมงดาตัวนึงนี่
ดีเท่าล่ะ
อุ้ย แมงดาแมงดา ใส่ลงหรอบ่อุ้ยไปตำแจวพอดีเบ้าเอ้ย
แม่น ตัวผู้ตัวแม่บุ
นี่นะระวังคนบิน เดี๋ยวหาแก้วมันก่อนมา
บ่บ่เอาลงก่อน
เอาลงเลยเนาะ
แม่น เอาหยังคุมเอาเพิ่นบ่เพิ่นบินบ่ได้ดอก
มามาสิหูคนบินบ่ได้ เพิ่นบอกว่าง่ายๆเด้อ นี่คือปีนั้นเนาะไต่ไฟ
แม่น
มันเพิ่นมาเป็นร้อยๆตัวครับสองบ่าวได้
ปีนี้ลองบ่ เขาใส่ช่วงไหนช่วงฝนใหม่ๆบ่
ช่วงฝนใหม่ ท่านสิได้อยู่หรือเปล่า
ระวังระวัง เอาเพิ่นวางลงได้บ่
อืม
นั่นแหละ
โอ้ไหนแมงดา มีตำปนตัวหนึ่งครับ
ใช่สิหอมบ่บุตัวผู้ตัวแม่บ่ครับผม
ตัวผู้ตัวผู้
แม่นบ่
ตัวผู้หอมเลย
หลังสุดท้ายเอาบ้างนี่
หมอคุณสุดท้าย
ใส่
คุณ
ใส่หลังสุดท้าย
คุณสุดท้าย เหมือนแมงดาใครเนาะ เอา
บ่ได้ โอ้
เอากุ้งมือ ให้เบิ่งหลังสุดท้ายครับผม
นี่นี่บ่ค่อย โอ้
หลายๆระยะเวลามันเป็นนะใช่นะ เวลาระยะเวลาสองชั่วโมงครับผม บ่ถึงดีหรอกมั้งเนาะ
แม่นครับผม
อุ
บ่ได้ค้รับ
ย
โบเบ อ่ะซ้ำนี่ก็ถือว่าหมานเติบแล้วครับผม
หมานแล้วในยังห่างหายไปได้หมดนี่
ไอเหลืองครับผม
เสื้อสีเหลืองครับ
สองบ่าวขึ้นมาจากหนองแล้วครับผม มาเบิ่งผลประกอบการมื้อนี้ครับว่าสองบ่าวสิหมานส่ำใดครับ นี่
นี่ครับ
สรุปผลงานครับผม
หมาหลายอย่างหลายแนวครับผม ไม่ว่าจะเป็นบักหอยครับผมปลา
แม่น
กระปูแล้วก็แมงดาครับผม
ครับ
หลากหลายแนวกินแห้งครับมื้อนี้
ปลาก็เป็นปลาหมัดเนาะบ่าเนาะ
แม่นครับผม
ครับ
เป็นประมาณสัดส่วนหลายครับผมอยู่หนองนี่แล้วก็แมงตับเต่าก็ได้บ่หลายครับ
อู้กระปูก็ได้หลายเติบเนาะเอาเป็นละแว่ครับผม
แม่น กระปูนี่ได้หลายแห้งครับมื้อนี้
ครับ
เอาไปแล้วแว่แกะแป้งชุบแป้งทอดก็ได้ครับผม
มื่นคาดว่าสิได้หลายเติบหมานคักหมานแน่ครับผมคาดว่าได้ครับผม
แม่น <laughs> ขาดว่า
แต่ว่ามื้อนี้สองบ่าวใส่แค่ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆครับผม
แม่นครับผมก็ยังได้หลายเติบไปได้อีกซ้ำนี่
ครับ แม่นครับ อ่ะนี่แหละครับผลงานของสองบ่าวครับผม เอาก่อนสิกลับบ้านนี่ครับผมบ่าวพุ่งกับบ่าวต้นก็ขอขอบคุณพี่น้องเช่นเคยเนาะที่เข้ามาร่วมเดินทางมากดไลค์กดแชร์ มาคอมเมนต์พูดคุยกับสองบ่าวครับผมตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงจบคลิปครับผม
แม่นครับ แม่นครับผม
ครับ
สองบ่าวกับพาพี่น้องลงทงลงทาหาใส่ตุ่มหาใส่หม้อคือเก่าครับผมมื้อนี้
ครับ
เดี๋ยวในจะนังสองบ่าวนี่ก็ถือว่าหมาหลายเติบครับผม
ครับ
นี่ครับ อุ้ยหมาหลายครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไม่พอกันคลิปไหนคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ทางหน่อยๆทางด้านหน้าเด้อครับผม
ไปกลับบ้านครับผมจะพอกันมือไหมครับ
ครับ
นี่ค่ำแล้ว เสียงตุ้มตั้มตุ้มตั้มนี่ครับผม